มาติดตามความคืบหน้าในการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ประสบภัยที่มูโนะนะคะกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าได้มีการรายงานความคืบหน้าการซ่อมแซมบ้านพักและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยบริเวณตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสล่าสุดนะคะซ่อมแซมและส่งบ้านไปแล้วสองร้อยแปดสิบห้าหลังค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโดยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนราธิวาสและศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนราธิวาสเร่งซ่อมแซมบ้านเรือนของผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์โกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่หมู่โนะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนล่าสุดดำเนินการเสร็จเรียบร้อยและส่งมอบไปแล้วสองร้อยแปดสิบห้าหลังคงเหลืออีกสามร้อยหกสิบสี่หลังจากทั้งหมดหกร้อยแปดสิบสองหลังขณะที่ทานน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศรวมทั้งจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องส่วนยอดเงินบริจาคณวันที่สิบสี่สิงหาคมอยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทสิบแปดสตางค์ค่ะ
จึงถือโอกาสนี้นะครับขอเชิญชวนร่วมกันบริจาคสิ่งของหรือเงินเพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องชาวมูโนะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มของใช้เครื่องครัววัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านเรือนรวมถึงเสื้อผ้ายารักษาโรคเครื่องเขียนได้ที่สำนักมวลชนกิจการพิเศษกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หก สอง ห้า เจ็ด สอง เพื่อที่จะได้รวบรวมส่งไปให้พี่น้องชาวมูโนะต่อไปนะครับและก็หากเป็นเงินสามารถโอนเข้าบัญชีที่ชื่อบัญชีนะครับเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะเลขที่บัญชี เก้า ศูนย์ ห้า สาม หก หก หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ธนาคารกรุงไทยครับสาขานราธิวาสซึ่งมีเพียงบัญชีเดียวเท่านั้นบนหน้าจอนะครับ